สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูวัชระเจทศิลป์นะครับ โดยเรายังอยู่ในบทเคมีไฟฟ้า โดยในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำโลหะให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรลิติกครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อประโยชน์ของเซลล์เคมีไฟฟ้า สารที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น ทองแดง ถ้ามีความบริสุทธิ์สูงก็จะทำให้ใช้ประโยชน์จากสมบัติต่างๆ เช่น การนำไฟฟ้า การนำความร้อน ของสารเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ แต่ทองแดงที่ได้จากการถลุงสินแร่ โดยทั่วไปจะมีความบริสุทธิ์ไม่เกิน99%โดยมักจะมีโลหะชนิดอื่น เช่น เหล็ก สังกะสี เงิน และทองคำปะปนอยู่ ทำให้สมบัติดังกล่าวของทองแดงด้อยลง วิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำให้ทองแดงมีความบริสุทธิ์มากขึ้น ก็คือใช้หลักการของเซลล์อิเล็กโทรลิติก โดยเราจะนำชิ้นทองแดงทั้งที่บริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ โดยให้ชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์ต่อเข้ากับขั้วบวก ส่วนชิ้นทองแดงที่บริสุทธิ์ต่อเข้ากับขั้วลบ และจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีไอออนของโลหะที่ต้องการทำให้บริสุทธิ์ ซึ่งก็คือจุ่มชิ้นทองแดงทั้งสองลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีไอออนของทองแดง ในที่นี้ใช้สารละลายคอปเปอร์ทูซัลเฟต จากนั้นให้ไฟฟ้ากระแสตรงด้วยศักย์ไฟฟ้าที่เหมาะสม ชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นขั้วบวกจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและถ่ายโอนอิเล็กตรอนไปยังฝั่งของโลหะทองแดงที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นขั้วลบ แต่ว่าโลหะเจือปนที่เป็นตัวรีดิวที่ดีกว่าทองแดง เช่นเหล็กและสังกะสี ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนไปยังฝั่งของทองแดงที่บริสุทธิ์ด้วยเหมือนกัน โดยปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นสามารถเขียนสมการเคมีได้ดังนี้ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามี copper 2 ion iron 2 ion และ zinc ion เกิดขึ้นในสารละลาย ส่วนเงินและทองซึ่งเป็นตัวรีดิวที่ไม่ดี จะไม่เกิดปฏิกิริยาและจะตกตะกอนอยู่ด้านล่าง ดังนั้นชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์จึงกร่อนลงไปเรื่อยๆ ด้านฝั่งของโลหะทองแดงที่บริสุทธิ์ copper 2 ion ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์จะรับอิเล็กตรอน เกิดเป็นโลหะทองแดงมาเกาะสะสมไปเรื่อยๆ ซึ่งปฏิกิริยารีดักชันที่เกิดขึ้นเป็นดังสมการ แต่สำหรับ iron 2 ion และซิงค์ไอออนเป็นตัวออกซิไดซ์ที่แย่กว่า copper 2 ion จึงไม่เกิดปฏิกิริยารีดักชัน ดังนั้นก็จะมีเฉพาะ copper 2 ion รับอิเล็กตรอน เกิดเป็นโลหะทองแดง เกาะที่ชิ้นโลหะทองแดงบริสุทธิ์ ชิ้นทองแดงบริสุทธิ์จึงมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ลองมาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ โดยนักเรียนอาจหยุดคลิปเอาไว้ก่อนเพื่อทำแบบฝึกหัด และกลับมาเล่นต่อเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ข้อแรก ในการทำทองแดงให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรลิติก ชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์เป็นแคโทดหรือแอโนด ชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์มีการให้อิเล็กตรอน นั่นคือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ดังนั้นชิ้นทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์เป็นแอโนดนะครับ ข้อต่อไปจากรูปเป็นการทำโลหะสังกะสีให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรลิติก จงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ สารละลายที่ใช้ควรเป็นสารละลายใดได้บ้าง ให้ยกตัวอย่างมา2ชนิดครับ สารละลายที่ใช้ควรเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีซิงค์ไอออนเป็นองค์ประกอบ เช่น ซิงค์ซัลเฟต ซิงค์ไนเตรต ข้อต่อไป โลหะสังกะสีที่บริสุทธิ์ควรเป็นแคโทดหรือแอโนด โลหะสังกะสีที่บริสุทธิ์ควรเป็นแคโทดใช่ไหมครับ ซิงค์ไอออนจะได้รับอิเล็กตรอน เกิดปฏิกิริยารีดักชัน เป็นโลหะสังกะสี แล้วก็มาเกาะที่โลหะสังกะสีที่บริสุทธิ์ ข้อสุดท้าย นักเรียนลองเติมข้อความในตารางให้ถูกต้อง ในกรณีการทำโลหะให้บริสุทธิ์ โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรลิติก ว่าต้องต่อโลหะบริสุทธิ์เข้ากับขั้วใดของแบตเตอรี่ โลหะนี้เป็นแคโทดหรือแอโนด ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยารีดักชันหรือปฏิกิริยาออกซิเดชัน สำหรับโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ นักเรียนก็ต้องระบุทั้ง3ประเด็นเช่นเดียวกันนะครับ ลองทำดูครับ เฉลยนะครับ โลหะบริสุทธิ์ต้องต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ โลหะบริสุทธิ์จะเป็นแคโทด และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยารีดักชันนั่นเองครับ สำหรับโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ก็ตรงกันข้ามกันนะครับ คือต้องต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ โลหะไม่บริสุทธิ์จะเป็นแอโนด ดังนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ เรามาสรุปบทเรียนการทำโลหะให้บริสุทธิ์โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรลิติก มีหลักการดังนี้นะครับ 1. ต่อโลหะที่บริสุทธิ์เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ 2. ต่อโลหะที่ไม่บริสุทธิ์เข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ 3. สารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องมีไอออนของโลหะที่ต้องการทำให้บริสุทธิ์ 4. ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงและมีศักย์ไฟฟ้าที่เหมาะสม สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ